ตอนนี้หลายคนก็คิดว่า มันยังไงกันเนี่ย พลังประชารัฐ มีเวอร์1กับเวอร์2ไม่ใช่ว่าเหมือนแฟนเพจว่ากลัวปิวกลัวอะไรไม่ วงแตก ซึ่งตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รวบรวมมาเกือบค่อนพรรค และเธอฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าแนวโน้มเนี่ย ฝั่งนู้นเขาเอาใครอ่ะเดี๋ยวไหลมาอีก ไหลมาอีกใครจะไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วอยู่ดีๆเขาจะผลักฝั่งทางลุงป้อมไปเป็นฝ่ายค้านใครจะยอม เขาไม่ยอมหรอกค่ะ งานนี้ก็คือโซะกันหนักตอนนี้ แต่มันจบแล้วล่ะ มันจบอีเวนต์ละ ถ้าสมมติว่าฝั่งทางร้อยเอกธรรมนัสคุยกับทางนูนแล้วกลมเกลียวอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือไหลหมด ไหลหมดเธอ ใครจะไปอยู่ ให้เป็นฝ่ายค้านใครจะไปอยู่ ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องแบบใหม่อยู่แล้ว นึกออกไหมล่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าไหลไปก็ไม่ต้องใช้เสียงประชาธิปัตย์ คือการที่ทาง พรรคเพื่อไทยจะเอาพรรคประชาธิปัตย์มาเนี่ยสุ่มเสี่ยงมาก สุ่มเสี่ยงมาก เพราะ อันนี้ก็คือแตกหักกับคนแสดงเลย เสียง300กว่ามันพอแล้ว ไม่ต้องมาหาเติมแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวยังไงเนี่ย มีไม่ถึงไปก่อนแล้วเดี๋ยวคนไหลมาเอง เธอเข้าใจคำว่าไหลไหม มันเป็นแบบงาน วันไหลพัทยาไงเธอเหมือนเล่นสงกรานต์นะเขายังมีวันไหลเลยมันติดลม มันไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านหรอกเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็ไหลมา ถึงแม้ว่าตอนนี้ผู้กองเนี่ยเขาจะมีไม่เยอะหมายถึงเสียงไม่ถึง40หรืออะไรอย่างนี้นะ เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ นะเดี๋ยวไหลมาอีก ส่วนว่าเขาจะขับ ผู้กองออกไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าขับออกไปปุ๊บก็เข้าทางทีนเลยเข้าทางวัยรุ่นเลย นึกออกไหมเข้าทางทีนเลย เหมือนเขี่ยบอลให้ฝั่งตรงข้ามพร้อมยิงเลยคือผู้กองมีพรรครออยู่แล้ว นึกออกไหมล่ะ กล้าทำไงคุณนะ กล้าทำเขารออยู่แล้ว และถามว่า ความสนิทแนบแน่นชิดเชื้อ กับทางพรรคเพื่อไทย ผู้กองก็ต้องเต็งหนึ่งอยู่แล้วไหม เขาก็ต้องเต็งหนึ่งอยู่แล้ว งานนี้นี่ก็คือสนุกสนาน แต่เชื่อสิว่าเพื่อไทยเขาไม่เสี่ยงเอาประชาธิปัตย์มาหรอก เพราะว่าจริงๆเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้โหวตมัมอิงนะคะ ไม่ได้โหวตคุณแพทองธารนะคะ เขาไปโหวตให้คุณเศรษฐาค่ะ เสียงอ่ะเขาไปโหวตให้คุณเศรษฐาค่ะ ต้องไปตามทวงที่คุณเศรษฐาค่ะ นึกออกไหม <laughs> เพราะคุณเศรษฐาไม่อยู่แล้ว มาดามเดียเขาก็ดักคออยู่ นึกออกไหมนะ ไม่งั้นเขาก็ต้องมีมติ ขับตัวเองออกไปแล้วไปอยู่รวมกับทางกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส คือ ให้พรรคขับตัวเองออกไปเลย แล้วใครอยากอยู่อยู่ไปประชาธิปัตย์นึกออกไหม อะไรอย่างเงี้ย แบบใหม่ๆ พอถ้าประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้อยู่อะเลือกตั้งสมัยรอบหน้า เธอจะเหลือสักกี่เสียง ฉันไม่ได้เอาบูลลี่นะ ฉันไม่ได้บูลลี่นะ ถ้าหัวหน้าพรรคอะ เป็นท่านอภิสิทธิ์เป็นมาดามเดียก็ยังโอเค นึกออกไหมนะ ตอนนี้เป็น พี่ต่อเฉลิมชัย มัน แบบเน้นแนวการเมืองมากไปหน่อย แล้วโอกาสในการทำผลงานมันไม่มี มันก็ยากแต่เนี้ย